จะเห็นมือเฮียนพี่เดือนว่าจะเห็นมือเฮียนพี่เดือนว่าข่อยยัง ข่อยยังอดน้อยอดใหญ่อยู่
ในส่วนของการดูแลบริหารจัดการในคนไร้บ้านเนี่ยอยู่ที่เนี่ยเราดูยังไง
อ่าจริงๆจริงๆแนวคิดเราคือเรื่องของการสร้างสร้างการมีส่วนร่วมอะครับให้ให้เขามาร่วมบริหารจัดการเลยตั้งแต่การออกแบบเรื่องค่าน้ำค่าไฟการออกแบบเรื่องของการพัฒนาอาชีพมาจากยังไงอะไรเงี้ยคือเราจะมีวงประชุมประจำเดือนทุกเดือน วงประชุมประจำเดือนนี่แหละคือตัวที่ใช้เป็นพื้นที่ของการคุยกันของสมาชิกในศูนย์ว่าจะทำเรื่องอะไรทำอย่างไรอะไรเงี้ยครับแล้วทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับโดยมีเป้าหมายเพื่อเพื่อนำไปสู่การเป็นพื้นที่ตั้งหลักแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ สามารถกลับไปยืนอยู่ในสังคมได้อย่างแข็งแรงอะไรเงี้ยครับ
ยากไหมกับหลายๆคนที่ต่างคนต่างถิ่น
จริงจริงๆก็ยากมากครับยากมากก็คือ จริงๆก่อนเราที่คืออยู่ดีๆไม่ใช่ว่าแบบพี่พี่น้องเราเดินเข้ามาอยู่เลยอะไรเงี้ย อ่าเราเราต้องไปทำงานข้างนอกประมาณปีสองปีอะครับทำงานอยู่ปีสองปีไปชวนไปทำความรู้จักไป อ่าสร้างความเป็นเพื่อนอะไรชวนพี่ชวนพวกพี่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยพี่น้องเราเขาอยากได้ความเป็นเพื่อนถ้าเราถ้าเราสร้างความไว้ใจแล้วชวนแล้วเขาไว้ใจเราเราทำงานจริงๆอะเขาทำเขาเราทำเพื่อแก้ไขปัญหาช่วยเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะเชื่อใจแล้วก็อยากมาอยู่กับเราอะไรเงี้ยแต่พอได้มาอยู่แล้วก็ติด <laughs> ก็ไม่อยากกลับไปอะไรเงี้ยครับงานฝีมืองานช่างอะไรเงี้ยครับก็จะมีการทำการทำกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์เก่าเหลือใช้อันที่สองคือที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานฝีมืองานงานถักทุงอะครับถักทุงทุงเครื่องประดับอ่าโมบายอะไรเงี้ยครับอันอันที่สามคือการถักแบบเขาเรียกว่าเป็น netting เป็นโครเชต์ที่ รองแก้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเรื่องของอ่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรเกษตรการทำพื้นที่อาหารอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มประมาณนี้แต่หลักๆเนี่ยเวลาเขาหารายได้เขาก็จะออกไปข้างนอกอันนี้เป็นงานปกติเขาจะไปทำงานของเขาไอ้ไอ้ที่อยู่ในศูนย์จะเป็นเหมือนเป็นการแบบมาหนุนเสริมเขาจริงๆสำคัญที่นี่หลักการของที่นี่คือคือเวลามีอะไรให้คุยกัน เริ่มจากการคุยกันก่อนมีปัญหามีทะเลาะเบาะแว้งอะไรให้มาคุยกันไม่ไม่ไม่ใช่แบบอ่าพอมีปัญหากันก็จะทำร้ายกันอย่างเดียวหรือว่าหรือว่าไปพูดกันอีกที่นึงอะไรเงี้ยครับหลักการคือเราใช้วงประชุมประจำเดือนในการคุยกันถ้าวงประจำประชุมประจำเดือนมันใหญ่ไปแล้วก็ใช้วิธีการที่เราชวนพี่เขามาถามไถ่เป็นไงบ้างทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็แก้ไขปัญหาคนที่ขัดแย้งกันคนที่มีปัญหากันเอามาคุยกันจริงๆมันมีอยู่อยู่เคสหนึ่งที่เราเราทดลองให้เขาไปเช่าบ้านราคาถูกนะครับ
อืม
ประมาณเดือนละพันกว่าบาทตอนนี้เขา เขาอยู่มาได้สามเดือนละแล้วเขาสามารถจ่ายค่าเช่าได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีงานมีงานประจำทำเงินเดือนหมื่นกว่าบาทตอนนี้มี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 เคสแบบนี้ที่เรารู้สึกว่าเอออ่าเขาสามารถไปยืนด้วยได้ตัวเองได้แล้วก็ไม่ไม่ต้องอยู่ภายใต้การการยืดแบมือขอหรือร้องขออย่างเดียวเขาอยู่ภายใต้การที่เขาลุกขึ้นไปสู้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วแล้วแข็งแรงขึ้นมาใหม่ไม่ต้องกลับไปนอนในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่อะก็อยู่ได้ค่ะพวกหนูก็ยังอยู่ได้ก็ทุกวันนี้หนูยังทำปกติก็ยังจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองค่ะตอนนี้ก็
เพราะว่า
อ๋อ
ไม่มี
เราอยู่ห้องเดี่ยวค่ะอยู่
ห้องเดี่ยวกัน
อ๋อ
เดือนละห้าร้อย
ค่ะคนละห้าร้อย
มิเตอร์ค่าน้ำค่าไฟ
โอเค